อยากไปอยากไปศรีสะเกษ คนศรีสะเกษจะดีกับฉันไหม ฉันนี้ไม่เคยได้ไป แต่อยากไปสักวันหนึ่ง อยากไปอยากไปศรีสะเกษ คนศรีสะเกษได้ยินข่าวว่าใจดี ทุเรียนก็ลูกสวยงาม ทุเรียนนั้นอร่อยดี อยากไป ชิม อยากไปกิน ว่ามันอร่อยแค่ไหน ทุเรียนภูเขาไฟ อยากไปเห็นกับตา อยากไปอยากไปศรีสะเกษ คนศรีสะเกษใจดี อยากไปอยากไปนะพี่ น้องนี้อยากจะไป ถ้ามีโอกาสน้องจะไป แล้วคนศรีสะเกษจะต้อนรับฉันไหม อยากไปอยากไปศรีสะเกษ ศรีสะเกษทุเรียนสวยงาม อยากไปอยากไปอยากไป ศรีสะเกษศรีสะเกษศรีสะเกษ